สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ค่ะวันนี้อยู่กับแนนนะคะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์ค่ะกลับมาเจอกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะทางช่อง Police Tv สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งเราจะเจอกันเป็นเวลาแบบนี้ละค่ะช่วง ห้าโมงถึง ห้าโมงครึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเราได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นรับชมสดพร้อมกันนะคะผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โพลิสทีวี ดอท ที วี นะคะหรือว่าจะรับชมผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ก็ได้นะคะที่ช่อง สองร้อยสาม นอกจากนี้ค่ะใครที่ใช้ เอ ไอ เอส นะคะก็ยังสามารถที่จะรับชมผ่าน เอ ไอ เอส Play ได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้นะคะผ่านทาง YouTube Channel ค่ะ Police Tv ยู ไซ Media นะคะในนั้นก็มีหลากหลาย อี พี ให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกรับชมกันเลยค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะรายการกฎหมายน่ารู้ของเรานะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งตอนค่ะที่จะเป็นเรื่องราวที่ใกล้ชิดกับตัวเราอีกหนึ่งครั้งนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องเจอนะคะบุคคลคนนี้อย่างแน่นอนอาชีพนี้อย่างแน่นอนนั่นก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยซึ่งคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าคะว่าในประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมีพนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่กับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะคะก็ประมาณสัก สี่แสน คนแล้วก็หลายๆครั้งค่ะที่อาชญากรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมาจากบุคคลที่ประกอบอาชีพนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมานั่งพูดคุยกันเนี่ยนะคะว่ากว่าจะมาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยได้หรือบริษัทที่จะตั้งนะคะมาเอ่อรับพนักงานมาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยได้เนี่ยจะต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะซึ่งวันนี้ค่ะ คนที่จะมาตอบคำถามในรายการของเราเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพี่ตั้นค่ะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะพี่ตั้นอยู่ข้างๆแนนแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้นคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่แนนบอกไปนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ย พนักงานรักษาความปลอดภัยเราเดินไปที่ไหนเราก็เจอ
ครับ ครับใช่ครับ
โรงเรียน โรงพยาบาลสถานที่ทำงานทุกอย่างเลยหรือแม้แต่กระทั่งขนส่งสาธารณะก็จะต้องมีพนักงานรักษาความปลอดภัยในการดูแลแต่บางทีเนี่ยภาษาชาวบ้านเขาก็จะเรียกยามบางคนเรียกรปภอันนั้นถามก่อนนันอยากรู้ว่าแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ ครับ คือคำว่ายามเนี่ยเป็นเป็นเป็นภาษาพูดที่เราเคยใช้กันมาตั้งแต่สมัย
ค่ะ
ก่อนๆแล้วนะครับมันมาจากคำว่ายามเนี่ยก็คือมีหน้าที่คอยเคาะวัตถุไง
อ๋อ
นึกออกป่ะ
เหมือนที่เราดูในหนังเนาะ
เออเหมือนถ้าเป็นหนังจีนเนี่ยชัดมากเลยนะยามหนึ่งยามป้องป้องป้องอะไรเงี้ยนะครับเคาะนะครับถ้าตีหนึ่งก็เคาะหนึ่งที
อ่ะ <chuckles> ค่ะ อา
ในหมู่บ้านผมยังให้ทำอยู่เลยต
อ๋อเหรีอคะ
สองเคาะสองทีอะไรเงี้ยครับตีสามเคาะสามทีทำให้
อา ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยการเคาะเนี่ยทำให้ใครที่จะคิดไม่ดีหรือทำอะไรไม่ดีในเวลายามวิกาลเนี่ยรู้รู้ตัวว่าเอ้ยมีคนมาอะไรเงี้ยจะได้หยุดเขาเรียกว่าไม่ให้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
อา ค่ะ
ก็เลยมาเรียกกันว่ายามยามนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ปัจจุบันนี้คำว่ายามก็เลยกลายเป็นคำเป็นภาษาพูดไป
ค่ะ
นะครับแต่ภาษาทางการเขาเรียกว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย
อ
นะครับแล้วก็
ืม
ทำหน้าที่คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันแต่พนักงานรักษาความปลอดภัยตามที่กฎหมายบัญญัติเนี่ย มีอำนาจและหน้าที่ชัดเจนมากกว่าสมัยก่อนนั่นเองครับ
อืมเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ประกอบการขึ้นมานะคะรับบุคคลเข้ามาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือแม้แต่ตัวบุคคลเองที่จะเข้าไปเป็นพนักงานเพราะฉะนั้นจะต้องมีกฎหมายมารองรับ
ครับ ใช่
ตรงนี้โดยเฉพาะเลยถูกต้องไหมคะ
ครับคือก่อนปีห้าแปดพ.ศ.
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยกฎหมายพระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัยเนี่ยใช้บังคับปีห้าแปดนะก่อนนั้นเนี่ยก็ก็จะไม่มีกฎหมายบังคับใครอยากจะมีรปภใครอยากตั้งบริษัทใครอยากทำเอารปภอยู่นั่นอยู่นี่ทำได้เองโดยไม่ต้องมีเจ้าที่ไปยุ่งไปเกี่ยวไงแล้วบางบางบางหมู่บ้านผมเคยเจอมาแล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือบางหมู่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าทำตัวเหมือนแยกออกจากประเทศไทยไปเลย
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ยังเข้าหมู่บ้านไม่ได้
ค่ะ
จะต้องแลกบัตรจะต้องเข้าไปตรวจก็ไม่ได้นะค
อืม
ือคือห้ามหมดเหมือนกับทำเป็นเป็นองค์กรจะหักไปเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอมันมีปัญหาแล้วก็ต้องต้องเข้ามาแล้วตอนหลังเนี่ยกฎหมายเลยถูกผลักดันให้ออกมา
อืม ค่ะ
แล้วก็พอกฎหมายฉบับนี้ออกมาก็ การทำงานระหว่างรปภกับเจ้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยก็จะสะดวกและง่ายมากขึ้นครับ
ค่ะ อืมคือเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องมีการฝึกอบรมมาก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการบังคับด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่
ต้องฝึกอะไรบ้างคะ
คือก่อนที่จะมาเป็นพนักเขาเรียกว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
รับอนุญาต
อา
มีลงท้ายด้วยว่ารับอนุญาต
รับอนุญาต
แสดงว่าถ้ามีคำว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต ก็แสดงว่าต้องไม่มีรับอนุญาตนะ
อาก็คือมีแบบที่ไม่ได้รับอนุญาตคือมีแบบฝ่าฝืนกฎหมายแหละว่าใครที่เอ่อไม่ได้ฝึกก็คือเหมือนกับ
จริงป่ะ อ่าใช่ ใช่
<tsk> แทรกๆเข้ามา
ใช่ก็อาจจะไม่ได้ฝ่าฝืนเพราะกฎหมายเนี่ยเขาบังคับกฎหมายฉบับนี้นะครับบังคับว่า
เหมือนรปภเถื่อนอะเนาะ อา ค่ะ
ใครที่จะเปิดเป็นบริษัทนิติบุคคลที่จะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับรักษาความปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
จะต้องรับพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตเท่านั้นเข้าทำงาน
อืม
เอาแสดงว่าคนที่ไม่ได้เปิดธุรกิจรักษาความปลอดภัยที่เป็นนิติบุคคลนะ
ค่ะ
ก็สามารถรับพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ไม่ได้รับอนุญาตได้
อืม
อย่างเช่น สมมุติเราเปิดบริษัทของเราเองนะบริษัทอย่างอื่นไม่เกี่ยวกับรปภนะ
ค่ะ อาค่ะ
เราก็จ้างบริษัทของเราเองมาเป็นรปภไงจ้างคนงานเราเองมาเป็นรปภ
อืม อืม อืม
โดยโดยไม่ไม่ได้ไปจ้างบริษัทรปภเอารปภมาลง
อ๋อ อย่างนี้ไม่คือไม่ได้ผิดกฎหมาย
เนื้อไหม ไม่ได้ขึ้นครับไม่ได้ผิดกฎหมายครับเพราะว่าบริษัทนี้ไม่ได้เปิดมาทำธุรกิจเกี่ยวกับรปภเพราะฉะนั้นรปภจึงไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาต
อา อืม อืม
แต่ถ้าบริษัทที่เปิดธุรกิจรปภเนี่ย พนักงานรปภของคุณจะต้องมีใบอนุญาตทุกคน เพราะฉะนั้น
อืม
พนักงานรปภที่จะมีใบอนุญาตเนี่ยจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมก่อน
อืม
จากหน่วยงานที่นายทะเบียนกำหนดนะครับอย่างเช่นเอ่ออย่างอย่างที่ทำงานผมเนี่ยก็เป็นศูนย์ฝึกอบรมของรปภด้วย อย่างศูนย์ฝึกอบรมต่างๆแต่ละภาคเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ฝึกอบรมให้กับรปภด้วยนะครับถ้ามีบริษัทหรือหน่วยงานใดที่ต้องการจะเข้ามาฝึกอบรมคืออย่างน้อยจะต้องฝึกอบรมประมาณสี่สิบชั่วโมง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ขึ้นไป
อืม
โดยมีวิชาต่างๆที่เขากำหนดไว้
อืม
ชัดเจนมันดีนะครับแต่ละวิชาที่เราเรามานั่งอ่านดูว่ามีประโยชน์นะครับมันกระทั่งกฎหมายเบื้องต้นกฎหมายเกี่ยวกับวิทยากฎหมายอาญาแล้วก็การที่จะช่วยเหลือบุคคลเช่น
ค่ะ ค่ะ อา
เขาเรียกกฎหมายปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเงี้ยก็เอามาเรียนให้รปภมีความรู้นะครับผ่านสี่สิบชั่วโมงได้
อืม ค่ะ
คุณสมบัติครบถ้วนแล้วยื่นใบอนุญาตก็จะได้รับใบอนุญาตให้เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต
อืม เห็นว่าต้องมีเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็มีภาคปฏิบัติด้วย
ครับ ครับ
สี่สิบ ชั่วโมงกว่าจะได้มาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่ารปภเนี่ย มันไม่ง่ายจริงๆนะคะคุณผู้ชมมันยากมากโดยเฉพาะกับการที่เราเนี่ยไป เอ่อ สมัครงานในบริษัทที่ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่เขาเปิดขึ้นมาเพื่อธุรกิจในการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะคุณจะต้องเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยโอ้โห ต้องฝึกแบบ เอ่อ เขาบอกว่าเวลาฝึกเนี่ยคือฝึกเพื่อเวลามีเหตุการณ์จริงสามารถที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ให้ความรู้ต่างๆเช่นอย่างเช่นกฎหมายกำหนดไว้ว่ารปภมีหน้าที่ ที่จะเขาเรียกเก็บรักษาสถานที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ถ้ามันมี เขตคดีอาญาหรือสงสัยว่ามีคดีอาญาเกิดขึ้นภายในเขตพื้นที่ของตัวเองดูแลเนี่ยพนักงานรักษาความปลอดภัยก็มีหน้าที่ที่จะเก็บรักษาสถานที่เกิดเหตุไว้เขาเรียกว่าปิดกั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็แจ้งตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะให้มาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอันนี้ก็ต้องให้ความรู้เขาหรือความรู้เกี่ยวกับการทำความเคารพการระเบียบวินัยการเข้าแถวการวิ่งการอะไรเงี้ยครับแล้วก็การเข้าควบคุมการจับกุมถ้าเป็นความผิดซึ่งหน้า
อืม อืม
เพราะเขาเป็นผู้ช่วยของเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ
อืม
ด้วยนะครับตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เพราะฉะนั้นการที่ให้อบรมสี่สิบชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าเป็นคุณภาพของพนักงานรักษาความปลอดภัยเป็นการยกฐานะ
ค่ะ
พนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยในสายตาประชาชนเนี่ยให้ดูดีมากขึ้นนะครับ
อืมเอ๊ะ
ครับ
อย่างนี้ที่พี่ตั้นบอกว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยเขามีหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อย เอ่อ แล้วก็เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ อย่างนี้ลักษณะที่เพิ่งเกิดขึ้นมาที่เป็นข่าวดัง พี่ตั้นคิดว่าในบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยที่มีงานเลี้ยงเนี่ยเขาจะต้องมีรปภไหมอะคะ
ครับ ใช่ก็ต้องดูว่ารปภ.ของบ้านหลังเนี้ย
อา
นะครับเป็นรปภ.ที่จ้างให้บริษัทเอามาลง
อา
หรือตัวเขาเองจ้าง
เป็นคนจ้าง
จ้างรปภ.มามาดูแลเองมันอยู่สองกรณีถ้าเกิดเขาจ้างเองก็โอเคไม่เข้าเงื่อนไขตามพระราชบัญญัติฉบับนี้
อืม อืม ค่ะ อ
แต่เขาจ้างให้บริษัทอื่นเอารปภ.มาลงโดยการจ่ายค่าจ้างเนี่ยจ่ายให้เขาบริษัทไป
ื ม ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยต้องเข้าเงื่อนไขนี้หมายถึงว่ารปภ.เนี่ย จะต้องเก็บรักษาสถานที่เกิดเหตุไว้และแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจเพื่อมาตรวจที่เกิดเหตุ
อืม
ถ้าไม่ปฏิบัติก็มีโทษทางอาญา
อืม
ครับโทษเฉพาะตามพรบนี้เลยนะไม่เกี่ยวกับความผิดอาญาทั่วไป
อืม อืม นี่แหละค่ะ บางทีนะ เอ่อ บุคคลทั่วไปเนี่ย บางทีมองในสายตาเนี่ยไปมองว่า เอ๊ะ งานเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัย การเป็นรปภ. เป็นอาชีพที่หลายๆคนอาจจะไม่อยากเป็น แต่จริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะมาเป็นได้เนี่ยอาชีพนี้ไม่ง่ายเลย แล้วก็จะต้องดูแลความเรียบร้อยทำงานแล้วคอยประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องผ่านการเรียนรู้การฝึกอบรมมาอย่างดี และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ การจะเข้ามาเป็นรปภ.ได้นั้นจะต้องมีลักษณะที่ไม่เข้าข้อห้ามด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ข้อหนึ่งก็คือไม่เป็นผู้เอ่อเขาเรียกว่าเสพยาเสพติดหรือ พิษสุราเรื้อรัง
อืม
อันนี้ชัดเจน
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะหนีรปภ.ประเภทนี้นะครับสองก็วิกลจริต
ค่ะ อืม
นะครับไม่วิกลจริตและสามก็คือเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเป็นเป็นบุคคลที่เคยต้องโทษคดีอาญามาก่อน
อืม
และโทษประเภทนี้ก็คือโทษที่เกี่ยวกับ ชีวิต
ค่ะ
ร่างกายทรัพย์และก็เกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ
นะครับในสี่ฐานความผิดเหล่านี้นะครับก็ก็จะไม่สามารถจะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตได้
อืม ค่ะ
ครับ
อืม แต่เห็นว่าเขาก็มีกำหนดว่า บางประเภทของฐานความผิดเนี่ยจะเป็นความผิดที่เด็ดขาดไม่สามารถขอได้เลย อย่างที่พี่ตั้นพูดมาเนี่ยเขาจะมีกำหนดเวลาใช่ไหมคะว่าถ้าพ้นโทษออกมาแล้วได้รับโทษออกมาแล้วเป็นเวลากว่ากี่ปี
ครับ ใช่ครับ
เขาจะกลับมามาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยได้อีก
ใช่ ใช่ครับก็กรณีที่อีกกรณีหนึ่งคือถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะ
อืม
ถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยจะกลับมาเป็นได้อีกก็คือต้องสองปี
อืม
นะครับส่วนส่วนโทษที่ที่จะต้องพ้นโทษจากจากความผิดเหล่านี้ก็ก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ อาทีนี้ในเรื่องของความผิดในเรื่องของฐานเอ่อข่มขืนกระทำชำเรา
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องที่ต้องห้ามเด็ดขาดเลยสำหรับคนที่เอ่อถูกต้องโทษในคดีนี้ไม่ให้มาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มชีวิตและร่างกายนะครับเพราะนั้นเป็นความผิดที่ต้องต้องยกเว้นที่จะไม่ให้มาเป็นรปภเขาเรียกว่าพฤติกรรมอันตรายครับ
อืม อืม อืมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคดีแบบนี้หรือว่าคดีที่มีการข่มขืนหรือว่าทำอนาจารผู้หญิงเนี่ยนะคะคือมันมีเยอะมากข่าวที่เกิดขึ้นแล้วมันมาจากเรื่องของเอ่อการคนที่ทำหน้าที่เป็นรปภ.ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมหรือแม้แต่กระทั่งเคยเป็นผู้ที่กระทำความผิดในคดีดังกล่าวมาแล้วเคยถูกจำคุกมาแล้วออกจากคุกมาก็ยังได้กลับมาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยก็เลยต้องมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาบังคับใช้เนี่ยนะคะเพื่อให้บริษัทใหญ่ๆต่างๆที่ประกอบธุรกิจเป็นบริษัทที่รับพนักงานรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วยคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆเนี่ยมันยากมากนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะแต่เรายังมีอีกหลายประเด็นนะคุณผู้ชมที่จะคุยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่รปภ.เขาไปทำความผิดขณะที่เขาอยู่ในเวรขณะที่เขาอยู่ในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าแม้แต่กระทั่งมีคนมาทำความผิดอาจจะเช่นเอ่อเข้ามาขโมยของในคอนโดในหมู่บ้านจัดสรรแบบนี้ตัวรปภ.เองจะต้องรับผิดชอบหรือบริษัทที่จ้างเขามาต้องรับผิดชอบนะคะตอนนี้พักกันสักครู่พาคุณผู้ชมไปมาดากัสการ์ไปเที่ยวกันค่ะในกฎหมายรอบโลกค่ะ
ครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ในโลกปัจจุบันการเป็น working woman หรือผู้หญิงขยันทำงานไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด ผู้หญิงได้รับตำแหน่งระดับสูงในองค์กร พร้อมค่าจ้างและสวัสดิการไม่ต่างจากผู้ชาย แต่ในประเทศมาดากัสการ์มีกฎหมายกำหนดไว้ว่า ห้ามผู้หญิงทำงานกะกลางคืนหรือเวลากลางคืน ยกเว้นสถานที่ทำงานนั้น คือ บ้านของตน หรือเป็นธุรกิจของครอบครัว แม้กฎหมายจะมีจุดประสงค์เพื่อคุ้มครองผู้หญิงให้ปลอดภัย โดยที่ไม่ต้องเดินทางกลับบ้านในยามวิกาล แต่สำหรับผู้หญิงยุคใหม่มองว่ากฎหมายนี้ไม่ยุติธรรม เพราะทำให้ผู้หญิงได้ค่าจ้างน้อยกว่าผู้ชาย ซึ่งทำงานได้ทั้งช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนั่นเอง
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
คุณผู้ชมค่ะที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแหมพอพูดถึงมาดากัสการ์นึกถึงการ์ตูนเลยค่ะพี่ตัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือที่นี่นะคะเขาบอกว่าห้ามจ้างผู้หญิงทำงานกะกลางคืน เพราะว่าห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของสิทธิสตรี
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมาทำงานกลางคืนในบ้านตัวเองหรือเป็นธุรกิจของตัวเองอันนี้ได้นะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปที่ประเทศนี้นะคะไปทำงานกลางคืนไม่ได้นะก็จะมีข้อโต้แย้งกันอยู่ว่าเอ๊ะอย่างนี้ผู้หญิงก็ไม่เท่ากับผู้ชายสิเพราะผู้ชายเนี่ยทำงานได้เงินเยอะกว่าผู้หญิงไม่สามารถทำงานกลางคืนได้อะก็เป็นเรื่องแปลกๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะทีนี้ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีมาจากการปฏิบัติหน้าที่หน้าที่นี้มาจากคนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยอาชีพนี้ซึ่งเอ่อนั่นอยากจะถามว่าอย่างกรณีเนี่ยนะคะถ้าหากว่า เป็นรปภ.อยู่แล้วก็เข้าเวรอยู่ณขณะนั้นกรณีถ้าหากว่าตัวเขาไปกระทำความผิดอันนี้แน่นอนเขาต้องรับผิดเต็มๆแต่ถ้าหากว่าในอยู่อยู่ในการที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วมีบุคคลอื่นเข้าไปขโมยทรัพย์สินอาจจะแบบเข้าไปขโมยในคอนโดมิเนียมหรือว่าหมู่บ้านจัดสรรอันนี้ใครต้องรับผิดคะ
คือก็ต้องอยู่ที่พฤติการของรปภ.ว่า
ค่ะ
ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ ตามที่กำหนดไว้หรือไม่
อืม
หน้าที่ของรปภ.ก็คือหนึ่งรักษาความปลอดภัยในสถานที่นั้นไม่ให้เกิดมีการประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายและก็ทรัพย์
ค่ะ
ของบุคคลที่เขาว่าจ้าง
ค่ะ
ถ้าพูดตรงๆนะหน้าที่รปภ.เนี่ยมันไม่ใช่ three in one นะมันเป็น ten in one เลยนะมันเยอะมากนะครับบางที
<chuckles> อา
นายจ้างเนี่ยหรือหรือ เจ้าของสถานที่เนี่ยอาจจะใช้งานอื่นด้วยซ้ำไปเช่น หน้าที่รปภ.ก็คือดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยเป็นหลักแต่ว่าอาจจะให้ช่วยยกของมั่ง
ค่ะ อื
นะครับเข็นรถมั่งล้างรถมั่งนะครับมันเยอะนะครับมันเยอะพอนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูว่าความเสียหายของเจ้าของสถานที่เนี่ยผู้ว่าจ้างเนี่ย
ม <chuckles> อา ค่ะ อืม
เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมาดูว่า เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับตัวรปภ.หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่หย่อนยานไหม
อา ค่ะ
เอ่อกระทำผิดสิ่งที่ข้อห้ามข้อกำหนดในการจ้างหรือเปล่าเช่นห้ามหลับอะไรเงี้ยห้ามหลับในเวลากลางคืนหรือกลางวันก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่ามีข้อมูลว่าหลับและการหลับนั้นเนี่ยมันเป็นให้เป็นเหตุให้คนร้ายเข้าไปในสถานที่นั้นไปกระทำความผิดได้
อืม อืม หลับยาม
อ่าใช่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนก็แสดงว่ารปภ.เนี่ยก็ถือว่าประมาทเลินเล่อหรือละเลยในการปฏิบัติหน้าที่
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีส่วนรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่มีความผิดทางอาญานะแต่อาจจะเป็นรับผิดทางแพ่งครับทางความเสียหาย
อืม ค่ะ อืม
ครับ
และทีนี้กรณีแบบนี้เนี่ยทางบริษัทจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยไหมคะ
คือบริษัทเนี่ยยังไงก็ถือว่านายจ้างเป็นนายจ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในการที่ตัวเองประมาทเลินเล่อหรือจงใจทำให้
อืม
เกิดทำละเมิดกับเจ้าของหรือหรือผู้ว่าจ้างนะก็ต้องรับผิดด้วยอยู่แล้วครับ
อืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เปิดธุรกิจประเภทนี้ได้ ก็จะต้องยอมรับความเสี่ยงในสิ่งที่
ใช่
ที่มันจะเกิดขึ้นที่มันตามมา
ครับ
เพราะฉะนั้น เอ่อ บางทีเนี่ยนะคะ บริษัทแบบนี้ตั้งขึ้นมาได้ เขาก็จะต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด และที่สำคัญคือจะต้องมีการเช็กทะเบียนประวัติอาชญากรของ
ใช่
เอ่อ พนักงานรักษาความปลอดภัยด้วย
คือตัวบริษัทเองอ่ะผู้ประกอบธุรกิจเองเขาก็ไม่ยอม
ค่ะ
ให้มันเปิดความเสี่ยงให้กับตัวเขาเองมาก
อืม
เขาก็จะต้องมีการรีเช็คพนักงานเขาเองเช่น
ค่ะ
จะต้องมีหัวหน้ารปภมาตรวจ
อา
ขับรถมาตรวจทุกสามชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอะไรเงี้ยช่วงเวลานะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีระบบทางเทคโนโลยีมาช่วยนะครับในการที่จะตรวจสอบรปภบางบริษัทอาจจะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับหรือมีรายงานต่างๆในช่วงระยะเวลาต่างๆมีการตรวจสอบทางวิทยุการสื่อสารที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ว่าจ้างเพราะถ้าเมื่อไหร่ในสัญญาว่าจ้างเนี่ยกำหนดไว้ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าความเสียหายเกิดขึ้น และเกี่ยวข้องกับ ความละเลยการละเลยของรปภนะ
อืม
บริษัทต้องรับผิดชอบอันนี้เขาก็ต้องเป็นห่วงแล้ว
อืม
มันอยู่ที่สัญญาถ้าสัญญารับผิดชอบความเสียหายด้วยค่าจ้างรปภก็จะแพง
อืม
แต่ถ้าสัญญาเอ่อไม่ได้ระบุความรับผิดชอบ ต่อรปภหรือบริษัทรปภเนี่ยสัญญาว่าจ้างก็จะถูกเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
อื
ครับ
ม ก็ โอ้โฮ ฟังแล้วก็ <chuckles> ยุ่ง
ใช่
ยุ่งเหมือนกันนะ อันนั้นแอบถามนิดหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าบางทีเนี่ย รปภ. บางที่ทำงานตั้ง สิบสอง ชั่วโมง อันนี้เขาจะได้รับ หมายถึงว่าตัว รปภ. เองเขาจะได้รับความรับรองหรือคุ้มครองจากกฎหมายทางด้านอื่น ๆ ไหมคะ อย่างเช่น เอ๊ะ สิบ สิบสอง ชั่วโมง อาจจะต้องมีเงินเดือนสูงหน่อยไหม หรือว่ายังไง
ครับก็คือตรงนี้ต้องไปไปเป็นไปตามกฎหมายแรงงานด้วยนะครับกฎหมายแรงงานอัตราค่าแรงขั้นต่ำก็ต้องจ่ายไปตามนั้น
อื ม ค่ะ อืม
โดยกฎหมายแรงงานเนี่ยกำหนดไว้ว่าวันหนึ่งให้ทำงานได้ไม่เกินกี่ชั่วโมงครับ
แปด
แปดใช่แต่เราพอทำงานสิบสองเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนวันหนึ่งที่เกินสิบสองชั่วโมงเนี่ยเขาก็ต้องรับเป็นค่าชดเชยหรือ
อืม สิบสอง
โอ ที ที่เหมาะสมแต่ละบริษัทนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เงินเดือนรปภเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมี หมื่นสามถึงหมื่นห้าขึ้นไปตัวเขาเองนะ
อืม อืม
อ่าต้องและการจ้างรปภปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างแพงด้วยนะ
ค่ะ
คือจ้างรปภเนี่ย ต่อคนที่ ผู้ว่าจ้างจ้างเนี่ย ก็แตะสองหมื่นนะครับหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับและแล้วก็นายจ้างของรปภก็จะตัดมาให้รปภสมมุติหมื่นห้า
อืม อืม ค่ะ
ตัวบริษัทเองก็จะกินส่วนต่างสักมุดต่อหัวประมาณสักสามสี่พันเงี้ยครับ
ต่อ หนึ่ง เดือนเหรอคะ?
ใช่ครับต่อเดือน
อื
สามสี่พันนี้ก็คือเป็นค่าดำเนินการค่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจำนวนรปภเนี่ยมันมีมากพอบริษัทก็จะอยู่ได้
ม อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าแต่ถ้ารปภน้อยนะครับส่วนต่างมันน้อยเนี่ยถ้าเจอเกิดความเสียหายเจ้าเดียวอ่ะสมมติว่าผู้ว่าจ้างเกิดความเสียหายแล้วต้องไปชดใช้เขาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นบริษัทรปภเนี่ยก็มีที่ไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะนะครับ
อืม อืม
ส่วนใหญ่บริษัทที่อยู่ได้ประสบความสำเร็จได้ก็คือบริษัทที่ใหญ่และมี จำนวนรปภที่อยู่ในเป็นพนักงานของตัวเองเนี่ย
อืม
จำนวนมากอันนี้จะอยู่ได้ก็เป็นค่าเฉลี่ยกันไป
อืม
ครับ
อืม เพราะว่าอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมบริษัทเขาต้องแบกรับความเสี่ยงในกรณีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานของเขาด้วยนะมันไม่ใช่ว่าตัว
ครับ
เอ่อ พนักงานรักษาความปลอดภัยรับผิดชอบฝ่ายเดียว นายจ้างก็ต้องรับผิดชอบด้วยบริษัทก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวแนนถามพี่ตั้นอีกนิดนึงว่าการที่จะเป็นรปภ.คือต้องมีการไปฝึกอบรมทีนี้ถ้าเขาไม่ผ่านการฝึกมาเนี่ยเขาผิดไหมคะ
ครับ ครับ คือถ้าเขาไม่ผ่านการฝึกเนี่ยก็ไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายอะไรเพียงแต่ตัวเขาเองก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นรปภ.
อืม
นะครับก็ไม่ได้แสดงว่าคุณก็ไม่สามารถเป็นรปภ.ได้
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไปเป็นรปภ.ของบริษัทที่จะประกอบธุรกิจ ธุรกิจรปภ.เนี่ย
ค่ะ
คุณก็จะมีความผิด โทษก็คือจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน
อืม
ห้าพัน บาท
อื
ครับ
ม เพราะฉะนั้นเนี่ย
นั่นแหละครับ
โอ้โฮ ต้องศึกษาข้อกฎหมายเยอะเลยนะสำหรับใครที่จะมาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับด้านของการรักษาความปลอดภัยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าใครเองก็แล้วแต่ที่อยากจะมาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการฝึกอย่างรัดกุมนะคะ มีการฝึกตามที่ เอ่อ กฎหมายกำหนดด้วย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปอยู่ในบริษัทใหญ่ๆก็จะต้องมีใบอนุญาตด้วย เขาเรียกว่าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปทำได้ แล้วก็กฎหมายนี้มีกำหนดเรื่องของวุฒิการศึกษาเอาไว้ด้วย ถูกต้องไหมคะ
คือวุฒิการศึกษาไม่ได้กำหนดว่าต้องจบอะไรนะแต่เพียงแต่ต้องจบการศึกษาภาคบังคับ
อา อืม
ภาคบังคับเช่นในช่วงนี้ภาคบังคับถึงระดับมสามหรือมหกก็ต้องจบระดับนี้
อา อ
ครับภาคภาคบังคับในช่วงที่ตัวเองเนี่ยเรียนนะครับ
ืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาง่ายๆว่าทุกคนที่มาเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่
ต้องรู้เรื่องอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็ผ่านการฝึกอบรมนะคะ จาก เอ่อ หน่วยงานที่ได้รับอนุญาตให้เขาฝึกด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีตัวพระราชบัญญัตินี้ขึ้นมา หรือว่าบริษัทรักษาความปลอดภัยไม่ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเนี่ย มันก็จะเห็นว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรปภ.
ที่เป็นต่างด้าวเยอะเลย
ครับใช่
หลายที่เลยนะคะ
คือคือจริงๆเนี่ยบริษัทรปภที่เขาจะรับเลือกรปภคนใดคนหนึ่งมาเป็นพนักงานเขาเนี่ยเขาจะต้องดูคุณสมบัติทั่วไปนอกจากไอ้คุณสมบัติต้องห้ามแล้วนะหนึ่งคุณสมบัติทั่วไปข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาควรจะหาคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
สำคัญนะสำคัญนะถ้าลูกน้องตัวเองไม่ซื่อสัตย์สุจริตไปลักขโมยหรือไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกบ้านอะไรเงี้ยมันก็บริษัทจะต้องรับผิดชอบข้อสองเองเลยเนี่ยเอ่อรปภจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงพอสมควร
ค่ะ อืม อืม
ไม่ใช่ เจ็บป่วยกระสอบกระแสะอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะปฏิบัติหน้าที่ไม่สะดวกข้อที่สามเองเนี่ยจะต้อง ผ่านการ ตรวจสอบเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ
ตรวจสอบร่างกายหรือเปล่าคะสมรรถภาพ
เรื่องเรื่องเรื่อง ใช่นั่นนั่นส่วนหนึ่งแต่เรื่องของ
ค่ะ
ของ
จิตวิทยา สภาพจิตใจ
ใช่ใช่จิตใจแล้วก็เรื่องเรื่องไอ้
อืม
ประวัติประวัติต่างๆที่ที่เคยต้องโทษมาก่อนหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับนี่ส่วนหนึ่งและสุดท้ายเลยนะสำคัญมากเลยต้องสื่อสารรู้เรื่อง
อา
พูดง่ายต้องคุยรู้เรื่อง
อืม <chuckles> อืม
เพราะอย่าลืมนะรปภไม่ว่าที่ไหนต้องคุยกับลูกบ้านหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาซึ่งผมเจอประจำเวลาไปถามรปภ
อืม
คือต่างจังหวัดนะสมมตินะบอกว่าไอ้ที่สถานที่ตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่รู้อะ
อืม
เอ๊ะแล้ววันวันหนึ่งคุณอยู่ทำอะไรเนี่ยแถวนี้ไม่รู้
<chuckles> เออ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องสื่อสารรู้เรื่องแล้วก็ไอ้ตรงนี้ต้องมีมีเซนส์หน่อยอะครับบางทีก็ต้องให้ข้อมูลกับลูกบ้านหรือบุคคลที่ผ่านไปผ่านมาได้
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็สำคัญมากถ้าเป็นคนต่างด้าวแบบพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยผมว่าจ้างมาก็ไม่มีประโยชน์นะ
อือฮึอืม
นะครับและอย่างมันจะขอใบอนุญาตได้ด้วยหรือเปล่า
อา
นะครับตรงนั้นนะต้องมีกฎเกณฑ์อีกแต่คือเขาบอกว่าต้องเป็นคนมีสัญชาติไทยเท่าไหร่อายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ไงอันนั้นคือคือคุณสมบัติหลักเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม เออ อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายว่ากรณีเป็นบริษัทที่ไม่ได้ เอ่อ จดทะเบียนโดยตรงที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ครับ
หรือบริษัทอาจจะจ้างมาเองก็ได้อาจจะอยากได้
ใช่ ใช่ใช่
เอ่อ ค เงินเดือน จ่ายเงินเดือนถูกหน่อย ก็ไปจ้าง
ครับ
คนที่อาจจะเป็นต่างด้าวเข้ามาทำ
ก็ก็วัดดวงไงคือบริษัทก็วัดดวงไปว่าถ้ามีใครจับได้ว่าเอารปภที่ไม่มีใบอนุญาตมาเป็นรปภก็รับโทษทางอาญาไปบริษัทนะเขาก็ต้องวัดดวงกันนะครับ
<chuckles> อา อืม อืม แล้วอย่างกรณีนั้นถามอีกคำถามหนึ่งค่ะ คืออย่างถ้าหากว่าเขาไปทำความผิด อย่างเช่น ข่มขืนหรืออนาจารแบบเนี้ยตัวรปภ.
ครับ
ไปทำ ขณะที่ตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเพิ่ง เพิ่งออกเวร หรือถ้าเกิดเป็นกรณีที่เขายังอยู่ในเวรแต่แอบขึ้นไป อย่างตอนกลางคืนแบบเนี้ย บริษัทต้องรับผิดกับเขาด้วยไหมคะ?
คืออยู่ที่ว่าเอ่อทำเพราะการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ถ้าเกิดว่าตัวรปภเนี่ยออกเวรแล้วโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย
อืม อืม
คุณก็ต้องออกจากสถานที่ถูกต้องไหมครับคุณจะไปอยู่ในนั้นนะถือว่าเป็นคนนอกแล้วนะ
อา อา
ถ้าเมื่อไหร่ออกเวรไม่มีหน้าที่แล้วต้องออก
อา อา
แต่ถ้าการที่อยู่และรปภคนอื่นไม่ไล่ออกรปภเวรถัดมาเนี่ย
อา อืม อืม
ปล่อยให้รปภคนนี้ยังเพ่นพ่านอยู่ในที่นั้นและไปกระทำความผิดเอง ตัวรปภคนที่มาเปลี่ยนเวร
อืม
นั่นแหละคือความประมาทเลินเล่อของเขา
อืม
นะครับก็กลายเป็นบริษัทก็ต้องรับผิดอยู่ดี
อืม
ใช่ไหมครับเกิดจากตัวรปภที่มายึมารักษาการต่อส่วนคนคนนั้นเนี่ยมันก็พิสูจน์ยากว่าการที่เขาไปกระทำความผิดมันจะเป็นอยู่ในช่วงจ้างหรือจากการว่าจ้างของนายจ้างหรือเปล่าเป็นเหตุให้นายจ้างต้องร่วมรับผิดด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
นะครับมันก็ต้องดูเคส by เคสไปอะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมคะ แนนจะบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญ เพราะแนนมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นะคะ เป็นสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวต้องบอกเลยค่ะว่าบางเรื่องที่สามารถจับผู้ร้ายได้ ก็สามารถจับได้จากการที่มีการแจ้งข่าวมาจากพนักงานรักษาความปลอดภัยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมคะ ตึกไหนหรือสถานที่ไหนที่มีพนักงานรักษาความปลอดภัย บอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่ามาจากบริษัทที่มีมาตรฐานบริษัทที่ได้รับอนุญาตถูกต้อง ตัวเขาเองจะต้องเป็นรปภ.ที่ได้รับอนุญาต ต้องผ่านการฝึกอบรมและสามารถที่จะทำงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปตึกไหน เอ่อ มีรปภ.นะคะ สอบถามหรือว่าขอความร่วมมือในการขอดูทรัพย์สิน หรือว่าขอดูกระเป๋าก่อนเข้าตึก หรือว่าขอ เอ่อ สแกนบัตรประชาชนแบบนี้นะคะ ก็บางทีให้ความร่วมมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอยู่ในหน้าที่การทำงานของเขา วันนี้ค่ะก็ได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปพอสมควรต้องขอขอบคุณค่ะ พี่ตั้นพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะ รองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ตั้น
สวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมอยากติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ไปรับชมได้ที่ YouTube Channel Police ที วี ยู เจ Media ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ แนนพร้อมพี่ตั้นแล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ